สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 20 มิถุนายน 2567 นะครับ โดยหุ้นที่เราก็จะมาดูกันก็จะมี True BDMS ADVANC TTB AWC AOT CRC CPALL PTT แล้วก็ WHA นะครับอ่ะ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามา ดูกันที่ กราฟกันเลยนะ อ่ะ ดูที่กราฟกันนะครับ ก่อนอื่นที่จะไปดูนะครับ เรามาดูพวก เซตกันก่อนนะเรามาดูเซตกันก่อนนะครับ ว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวเซตตอนนี้นะ ก็แนวโน้มขาลงนะครับ แนวโน้มขาลงเนาะ เหมือนอย่างที่ คุยกันไว้นะครับเหมือนอย่างที่คุยกันไว้ว่า เขายังไม่เปลี่ยนสีนะครับ ยังไม่เปลี่ยนสีแล้วก็ถ้าเขาจะเด้งเนี่ย มันต้องเด้งขึ้นมายืนเหนือ 1,313 นะครับ เป็น สิ่งแรกนะครับสิ่งแรกเนาะแต่ว่าสำคัญนะครับสำคัญคือ ไม่ควรหลุดโลนะครับไม่ควรหลุดโล 1,288 ตอนนี้ก็ นั่นแหละ ทรงๆนะครับทรงๆอยู่นะ ก็อย่าให้หลุดโลนะครับ วันนี้นะ ตัว Impact Gainer นะครับ Impact Gainer ของ วันที่ 20 เนี่ยก็จะมีตัว True นะครับ True นี่บวกมา 2.37% นะครับ 2.37% แต่ว่า ถามว่า มันมีสัญญาณซื้อไหมก็ยังไม่มีสัญญาณซื้อนะ เรารอนะครับรอที่8 บาท 7 บาท 65นะครับสำหรับตัว True นะ แนวต้าน9 บาท ตัวถัดมา BDMS นะครับ BDMS เนี่ยก็ แนวโน้มขาลงนะ รอดูที่25 บาท25 บาท 25 สตางค์โซนนี้นะครับ รอโซนนี้นะ ถ้าไม่มาก็ยังไม่เอานะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่26 บาท 75 ตัวถัดมานะครับ Advance เป็นแนวโน้ม ขา อะไร ไซด์เวย์นะครับ เพราะว่ามันยังเคลื่อนที่อยู่ในกรอบอยู่นะ ซึ่ง แนวรับอยู่ที่ 202 บาทนะครับ แนวต้านอยู่ที่ 212 บาทนะ ตอนนี้เราก็รอก่อนนะครับ ถัดมา TTB นะครับ TTB เป็นแนวโน้มขาลงนะ รอที่ 1บาท53 1บาท57นะครับ รอลงมาตรงนี้ก่อนนะ เราค่อยว่ากันมีสัญญาณบายค่อยว่ากันเนาะ ถัดมานะครับ ถัดมาตัว AWC นะครับ ตอนนี้ ขึ้นยืนเหนือแนวรับ3บาท42แล้วนะ แบบนี้น่าสนใจนะครับ เราก็รอสัญญาณนะ เราก็รอสัญญาณนะครับว่า จะมีบายมาตอนไหนนะครับ หรือว่า2เขียว ถ้า2เขียวก็ต้อง3บาท56ต้องมีนะครับ3บาท56ต้องมี3บาท60อ่ะต้องมีนะครับ มันถึงจะ มีโอกาส กลับตัวขึ้นไปนะ แนวรับ3บาท40แนวต้าน3บาท70นะ ตัวถัดมาครับ AOT อ้าว AOT มีสัญญาณบายมาแล้วนะ AOT มีสัญญาณบายมาแล้ว ตอนนี้ก็ สามารถเข้าได้นะครับ สามารถเข้าได้นะ วาง stop loss ไว้ที่59 บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่63 บาท 64 บาทนะ ถัดมานะครับ CRC เป็นแนวโน้ม ขาลง ตอนนี้หลุดแนวรับ29บาท75เป็นที่เรียบร้อย โอ้โห แบบนี้ ก็ รอที่ตรงนี้เลยนะ24บาท50สตางค์เลยนะ เนี่ยแนวรับตรงนี้เลยนะครับ ระหว่างทางใจเย็นๆ ยังไม่ต้องรีบเทรด อ่ะ ถัดมานะครับ CPALL เป็นแนวโน้มขาลงนะ เป็นแนวโน้มขาลงแนวรับอยู่ที่53บาท50สตางค์50บาท50สตางค์ ก็ยังไม่ต้องรีบซื้อนะครับ ยังไม่ต้องรีบซื้อรอสัญญาณบายก่อน ถัดมาครับ PTT PTT เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ แต่มีสัญญาณบายมาละ เนาะ ก็ ตรงนี้ใครที่มีบายก็ถือไปนะครับ stop loss 31บาท25แนวต้าน32บาท50 33บาท50แล้วก็34บาทนะ ถัดมา WHA นะครับเป็นแนวโน้ม sideway แล้วตอนนี้ คือเริ่ม sideway แล้วเห็นไหม เคลื่อนที่อยู่ในกรอบแบบนี้ แบบนี้นะครับนั่นหมายความว่า มีโอกาสย่อลงมา มีโอกาสย่อลงมานะครับที่4บาท94 4บาท50นะครับสำหรับ WHA ตอนนี้ก็ ใครมีหุ้นขายออกก่อน ตัวสุดท้ายนะครับเดลต้า ตัวนี้ก็ยังถือต่อไปนะครับ ยังไม่มีสัญญาณ sell มานะ เราก็ถือต่อไปนะครับเราก็ถือต่อไป นี่ ก็เทรดตามสัญญาณครับง่ายๆ เนาะเป็นแนวโน้มขาขึ้นเทรดตามสัญญาณนะครับ ก็รอขายที่94บาท50สตางค์ คนที่มีก็วาง stop loss ไว้ที่83บาท25นะครับ เห็นไหม83บาท25นะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะ วันนี้สวัสดีครับ